ฉันแล้วใจฟู
อ่า
แค่ชื่อนี่ก็แบบน่าแล้วนะน่าเล่นแล้ว
นานเล่นแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะผู้โชคดีนะคะ3ท่านแรกที่ได้ขึ้นมา นั่นก็คือพี่โบบอกจะให้พี่ลงไปทำไมนะพี่โบวี่ค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านที่สองค่ะ แม่เอ๋ค่ะ ตัวกรีด ได้ละ น้องรู้สึกได้
รู้สึกได้
ต่อไปพี่เล็กค่ะพี่เล็กเรียนเชิญค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกสองท่านนะคะให้น้องฟอร์มจับให้พี่นิดนึง
อ๋อเป็นสุ่มเอานะพี่นะ
สองท่านสุ่มเรามีสุ่มสองท่านใช่ค่ะสำหรับสามท่านนี้เป็นยอด
อีกสองท่านใช่ไหมครับ
top spender ของเรานะคะ ปึ๊บ ใครคะใครคะอ่ะลองเรียกเลย
ยายตุ๊กครับ
ใจดู
ยายตุ๊ก
ว้า
โอ้โหแถวหน้าหมดเลย
ว โอเค
โอ้โหแถวหน้าหมดเลยอีกหนึ่งท่านนะครับ
และอีกหนึ่งท่านค่ะ ค่ะ
นี
หนึ่งท่านหนึ่ง่ท่านห้าท่านนะ ยังไม่บอกกติกา
พี่ส้มครับผม
พี่ส้ม มาแล้วค่ะ กติกาของเรานะคะ
ครับ
กอดฉันแล้วใจฟูใช่ไหมคะเราจะมีพื้นที่อันน้อยนิดค่ะให้กับผู้เข้าแข่งขันวันนี้เราจะเล่นเป็นคู่โดยน้องฟอร์มของเราเนี่ยจะต้องคู่กับทุกคน
คู่กับทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนเราช่วยทุกคน
อ๋อ
เรามีพื้นที่เพียงน้อยนิดนี้ให้ยืนร่วมกัน ให้ได้ยืนร่วมกันให้ได้
ยืน สองคนยืนในกระดาษ A4 หนึ่งแผ่น
จ้ะ ใช่
ก็คืออาจจะต้องมีกอดกันบ้าง
จ้ะ ก็แล้วแต่คือแบบว่าอยากทำอะไรก็ได้อ่ะ น้องบอกว่าถามผมยัง
โอ้โห เดี๋ยวคุณพี่ ไอเกมแบบผมเข้าใจนะคุณละลิกละลีอะไรของคุณนั่นน่ะพี่
จ๊ะ
หนูอยากโอ้โห อ่ะ
อ่ะโอเค
ครับ
แต่ เราไม่ได้ยืนเฉยๆนะคะอาจจะกอดอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่และสิ่งที่สำคัญคือต้อง eye contact ต้องจ้องตากันตลอดเวลา
อ๋อ
จ้องตาแล้วพอเพลงขึ้นเราจะจับเวลาใครทำเวลาได้นานที่สุด
ครับ
ชนะ
ชนะ
ยืนขาเดียวนะคะยืนขาเดียวคือพอจะบอกกติกาว่าต้องยืนขาเดียว
อ๋อ
ขอโทษค่ะหนูสงสารแม่ๆมาก
ทำได้คุณแม่ทำได้ทำได้พี่
ยืนได้ใช่ไหมได้ไหมโอเคยืนขาเดียวมันต้องขาเดียวอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่าอย่างนี้ดีไซน์เอานะดีไซน์เอา
ครับ